เราพยายามดึงเด็กที่มีกลุ่มเสี่ยงที่ที่มีความเสี่ยงกลุ่มนี้มาพักที่โรงเรียน แล้วเด็กส่วนนี้คือข้ามมาจากฝั่งโบอ่อง ซึ่งต้องข้ามน้ำมา ตรงนี้มาไปกลับทุกวันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือมาจากปีล็อก
ครับ
ปีล็อกก็ห่างจากนี้ประมาณ เยอะอยู่ครับก็ขับรถเป็นสองชั่วโมง
เด็กที่โบอ่องกับปิล็อกตรงไหนมันน่าห่วงกว่ากัน
เอ่อปีล็อกไม่ได้น่าห่วงแต่ไกลครับ
อืมอ๋อ
ว่าก็คือปีล็อกก็คือที่ที่เป็นที่ท่องเที่ยวนะแต่
ทางดี อ๋อ
ก็เลยนอนนี่เลย
มันไกลใช้เวลานานครับครับ แต่ปีล็อกก็คือข้ามน้ำ
อ่าโบอ่องเหรอข้ามน้
ประมาณประมาณยี่สิบกิโลครับ ไปกลับไม่ยากครับ เพราะว่าในช่วงหน้าฝนน้ำมันก็จะ คือคือถ้าไปกลับนี่ใช้งบเยอะมากในการเดินทาง
ก็เลยมาพักเป็นประจำที่นี่
ใช่ครับ บางทีบางคนช่วงปิดเทอมเขาก็ไม่กลับบ้านนะครับเขาก็อยู่นี่เพราะว่าอยู่นี่ก็คือมีข้าวมีอะไรกิน
ครับ
คือก็อยู่ตลอด
ครับ
แต่
คือเรื่องของอาหารนี่ก็อุดมสมบูรณ์กว่าที่อยู่ที่บ้าน
ใช่ครับ บางคนเป็นอย่างนั้นเลย
ครับ
ครับ บางคนเป็นอย่างนั้นเลยเพราะว่าเราเราก็มีคนมาสนับสนุนด้วย มีคนเอาผักมาให้ด้วยบางที แต่นี้เรากำลังผลิตผักเอง
ครับ
เรากะว่าจะใช้น้ำจากบ่อตรงนี้แหละครับในการที่จะดึงไป
กำลังจะถาม
ในโครงการนี้
น้ำน้ำตรงนี้จะอ่าสร้างประโยชน์ให้กับทางโรงเรียนกับเด็กนักเรียนชาติพันธุ์หรือว่าคนไทย
ก็ก็คือจุดประสงค์หลัก ๆ ก็คือเราใช้น้ำเพื่อการอุปโภคก็คือใช้ในในโรงเรียนห้องน้ำห้องท่าคือในโรงเรียนทั้งหมดนะครับเพราะนักเรียนเราค่อนข้างจะเยอะเกือบเก้าร้อยคน
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราใช้ในโครงการเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งหลวงปู่ท่านทำไว้ให้ตอนนี้การกำลังเริ่มเริ่มดำเนินการ